สาเหตุที่รถไม่แรงครับโอ้โหดูเศษว่ะอือ โคตรขี้เหร่อะแม่ง มีแต่ดินเลยเนาะพี่เหลา ถ้าเราไม่มีกรองเนี่ยแล้วมันเข้าไปในเครื่องเนาะอือ เครื่องเครื่องน่าจะหัวฉีดพังเลยแหละเนาะ
ทำเครื่องใหม่
ไหน
ไม่เป็นไรเราทุนเยอะ
เอาไว้เอาไว้บนนี้นี่พี่มันจะได้ไม่เปื้อนเนี่ยให้มันหยดลงนั่นแหละนั่นแหละ เก็บไว้เลยพี่ เอาไว้ล้าง ตอนไล่น้ำมันนี่แหละมันจะยากผมว่า เพราะว่าผมเคยไล่แล้ว กว่าจะไล่ได้มันต้องแยกนาน กว่ามันจะขึ้นอะไร โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนนะ เรายังตกใจอ่ะเนาะ
อืม
ดำมากเลยเนาะ ไม่มี ดูครับเราไปซื้อมาใหม่ละ
นี่ตั้งกับไอ้ถาด ไอ้นั่น โอ้มีโอลิงด้วย เออโอลิงเก่าทำไมมันอ้วนจัง
สุดจัด มันดูน้ำมันไงดูอันนี้อันอันเก่าเนาะ โคตรขี้เหร่ ไปเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย เดี๋ยวใส่กองนี้ก่อน เพราะว่ายังไงก็ต้องไล่น้ำมันหลายรอบอยู่สองรอบอะ ต้องไล่ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วย นะครับ นี่โอลิงนี่ใช่ไหมพี่ แกะแกะโอลิงให้ผมหน่อยวะ ขอช่วยหน่อย ใช่ไหมโอลิงใส่ตรงนี้บ่
อืมมันเป็นขออย่าง
มีอันเดียวเลยเนาะโอลิงมัน
มีสอง
ไหน
มันมีโอลิงเล็กด้วยโอโอลิงอยู่ตรงนั้น
ดูตรงไหน อีไม่มี นี่ไม่มี
อ๋อมันเผื่อมั้งดิ
อืม
เผื่อมั้งเผื่อเป็นกรอง
อ๋อ อันเล็กอันเล็กน่าจะอยู่กับน็อตนี่
อืม
นี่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 อ่ะแกะให้หน่อยพี่ ใส่เลย นี่ครับ โอลิง แกะอันเก่า ใส่อันใหม่เข้าไป มันไม่มีเศษนะอันนี้เราไม่ต้องทำความสะอาด ถ้ามันมีเศษเราค่อยทำนะครับ เฮ้ยทำไมโอลิงนี่มันใส่ไม่ได้วะ
ใส่ได้
เออนี่ได้แล้ว
เฉียวเลย
อ๋อ
ปิดฝาเรียบร้อย
เออ สวย อ่ะ ได้ ได้
นายเดี๋ยวมัน
อ่ะ
มันเป็นเกลียว
หมุนได้
ตอนเป็นเกลียว
มันตรงมันตรงล็อกมา
หืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดข้างผิดข้างผิดข้างเดี๋ยว มันต้องมันต้องหมุนมานี่ตัวไล่น้ำมันต้องอยู่ตรงนี้เออ
อืม
ตัวใหญ่ใช่ใช่ แต่มันถูกล็อกด้วยพี่เนี่ยล็อกมันอะดูล็อกข้างๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยไหม โอ้โหอันตรายมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไม่ได้จุดเนาะ
อืม
เออ <laughs> ตกใจหมดคิดว่าเป็นเหลาจุดแล้ว
มันไม่ใช่เบนซินมันไม่ง่ายๆ
เนาะ
อืม
แต่เขาชอบบอกว่ามันจะไหม้ไง
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันต้องเป็นอันนั้นเป็นพวกเปลวไฟ
ดูครับอันนี้เป็นเศษนะครับที่เรา ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวจะล้าง
เจาะไอ้นั่นหน่อย เจาะไอ้ขวดที่เพียว
อืม
เจาะหัว
ขวดนั้นพี่เอาไว้ไหนแล้ว
อยู่ตรงนั้นใกล้เตาแก๊ส
ไม่ต้องเจาะล็อกเทเลย เทล้างเลย เดี๋ยวผมล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนสตาร์ทจะติดหรือเปล่านะครับ
โอ้มันมีไอ้ตรงที่ระบายลมของมันเองเลย
อ่าได้ไหม
อืม
นี่เต็มแล้วนี่ เดี๋ยวรัดเบอร์สิบก่อน อืม ลองสตาร์ทดู ได้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวปิดก่อน
ไม่ไม่มันบางทีมันต้องแยกอีกนะ
เออเดี๋ยวปิดข้างในก่อน เดี๋ยวน้ำมัน
อ๋อ
ไอ้ลมมันเข้า แค่มัน
เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ ติดเลย
ทำแล้ว
ฮะ ฮะ อ๋อ โอ้
อ๋อน้ำมันมันอยู่ในกรอง
นั่นแหละ แยกอีกพี่
มันต้องอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งเอาเบอร์สิบเอาเบอร์สิบอะไรเอาเบอร์สิบสองมั่งขันไล่ถ้าจำไม่ผิด ขันไล่อีกจะต้องไล่สองรอบมั้ง ไม่แต่ปกติอะมันติดเลยนะ อันนี้เราไอไอกองเล็กด้วยไงในสายมันก็หมด
เห็นไหมน้ำมันมันรั่ว ออกมาเห็นไหมมันมีลมออกมาของมันเลย
เดี๋ยวผมจะไล่ อันนี้ก่อน อ๋อ อ๋อ ตึงไหมไม่ตึงใช่ไหม
อืม ตึง อัน นี่เปิดตรงนี้
นั่นแหละเดี๋ยวปล่อยตรงนี้ก่อน
อืม พยายามพอแล้วเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวลมมันเข้า
สิบสอง พี่ระวังเด้อพุ่งพุ่งอะไร อันนี้พี่ขันแน่นแล้วใช่ไหม
อืม
อ่ะยักเลย
เห็นไหมลมอย่างเยอะเลย ไม่ไม่เปิดเปิดนะ
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาล้างก็ได้
เฮ้ยน้ำมันมาแล้ว
อ่ะ ตัวสภาพ เอาเดี๋ยวลองสตาร์ทดู ฮึบ พี่ว่าติดไหม ติดอยู่เนาะ
ถ้าน้ำมันมันไหลอย่างนั้นก็แสดงว่าน้ำมันมา
นั่นแหละ
มันน่าจะ
ฮะ พี่พี่เช็คอีกสิบสี่อีกรอบ เบอร์สิบสี่อ่ะ
พี่ไหน
ดูดอย่างแรงอ่ะตอนเนี้ย โอ้ ช่างเหลาจัดให้ เดี๋ยวน้ำแฟบมาล้าง น้ำมันเดินสะดวกเลยครับแบบนี้ ช่างเราจัดให้ แรงเลยเนาะพี่ พี่ว่าแรงขึ้นไหม
ไม่รู้หรอ
เอ๊ะแรงมันอะไรนี่ไงน้ำมันเดินสะดวก โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พี่พี่เดี๋ยวผมขอด้วยเด้อ ผมจะเอาไป เอาไปนี่ไงเอาไปล้างไอ้ตรงนั้นอ่ะ โอ้
ไหมดีไหม
โอ้ ซักผ้าวะ
ครับ